どうしてなのわからないよ。迷い込んだ迷路で一人になる。もしかしたらずっと誰かに認めてほしかっただけなのかな。そう気づき始めたよ私。みんなとただ笑っていたいだけだから。
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน Esterification ในเกม Langrisser Mobile นะคะ โดยหัวข้อวันนี้เอสจะมาปลดล็อก Midgard เพื่ออัญเชิญพระเจ้าองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นตัวที่สามนะคะ ส่วนวานาแฮมนี่ก็เดี๋ยวพยายามจะทำให้เสร็จ เพราะตอนนี้ค้างที่ stage เจ็ดอยู่ ก็จะมาทำอันนี้กันก่อนนะ โดยพระเจ้าองค์ที่สามที่เราจะต้องมาปลดก็คือไฮดันนั่นเองฮะ เป็นพระเจ้าสายป้องกันที่เน้นความอึดถึกทางกายภาพและเลือดที่เยอะมาก และเราก็จะมาอยู่ที่ด่าน Bifrost หนึ่งขีดหนึ่งกันนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าสู่สนามกันเลย โพธา Squad หมายเลขหนึ่งขอนำเสนอ Estelle Wataru DIeharte Yusuke แล้วก็คริสนะฮะ พวก skill ทั้งหมดนี้ก็เหมือนจะล้อเหมือนเดิมเด๊ะเลยนะคะ ก็คือล้อมาจาก Kingdom of the Aurora ด่านอื่นๆมาเนาะ ทั้งทอทั้งฟิกก็น่าจะเห็นอะไรที่เราคุ้นหูคุ้นตากันมาสมควร ถ้าพร้อมแล้วก็ let's get started
俺が相手だ。
ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่เราแปลงร่างกันก่อนเลยฮะ
くらえ。
いくよ。
แล้วจากนั้นเรานี่
はいはいはい、もう一回行きましょうか。
ได้ Massive Attack ตก
はいはい。
เราเดินเว้นอย่างนี้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องระวังการอิมของเจ้านี่นะ ก็มีอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ปลอดภัยแน่นอน เพราะฉะนั้นเรานี้ก่อนฮะ
よーし、
ปึ๊บ
それなら。
อย่างนี้
って
แล้วก็นี่ สามซีของ
わかってるわよ。
Estelle
速攻で行くわよ。
よし、行くぜ。
いくよ。
ก่อนอื่นกันเลยนะคะ เราจะนี่ก่อน นี่จัดการม้าก่อน เพราะเรามีอเมซอนที่ปั้นมาถึง สเต็ปต่อมายิงกระสุนวิญญาณ เรียบร้อยนะฮะยูสเกะ ให้เป็นร่างปีศาจ เพราะว่าไม่ค่อยได้ลง พี วี พี แล้ว อืม
よし、
อืม
強行突破だ。
อืม step ต่อมานะคะ เราจะไอ้นี้กันค่ะ
行こう、竜神丸。よーし、それなら。
ปึ๊บ
はいはい。
なんですって。わ、わか
はいはい。
แล้วก็ตีธรรมดาไป
出撃準備完了。
อืม มีท่านี้ค่ะ Phoenix Wave
絶対に諦めるもん です
俺が相手だ。
อืม
こっちだよ。
めんどくさいな。
จากนี้ก็ต้องนี่ค่ะ
よし、強行突破だ。
はいはい。
แล้วเราก็
わ、わかってるわよ。速攻で行くわよ。
めんどくさいな。
รอบนี้ติดขอบได้ใจจริง โพลีกันสั่นเลยแล้วกันเนาะ ตีคาถาเพาดีกว่า เพราะว่าทหาร damage มันเบา
よし、行くぜ。
よーし、
เรานี้อย่างนี้
それなら。
よし、行くぜ。
และสุดท้ายเราก็ให้พี่ดีฮาร์ของเราจัดการค่ะ
めんどくさいな。
ผ่านด่านแรกอย่างง่ายดาย นี่ Stat Report ตามนี้เลยนะฮะ เราต้องพกพี่ดีฮาร์มาเป็น stunner จริงๆเราพกพี่ริวก็ได้นะ แต่เอสเก็บไว้ก่อน ควรเก็บไว้เป็นไม้สุดท้าย โอเค ตามนี้เลยนะคะ ต่อมาด่าน หนึ่งขีดสอง Bifrost เราก็จะมาเคลียร์ศัตรูกัน ซึ่งมันก็จะเป็นวิหารลอยฟ้าสูงนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่สนามกันเลย โพธา squad หมายเลขสอง เราก็จะมีแมทธิวเป็นตัวสำคัญในการ buff flag โพธานะจ๊ะ และศัตรูก็มีกระจายอยู่ประมาณนี้ แบบ separate กันอยู่ตรงนี้มีทั้งดาบ มีนก แล้วก็มีหอก เมกแว่น นก โอเค แล้วก็ธนู หลักการไม่ยาก เราแค่ยืนอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ formation ตามนี้ Let's get started
全部まとめて俺に任せろ。
เอเทโนโก ท่าสามสิบที่มีไว้ตลอดเวลา
私は必ずこの闇に光を。
แต่ พี วี พี บางครั้งก็ใช้ไอ้นี่เนาะ ซอสแดน
はい。
เอ้ยไม่ใช่ ซอสโซ เออ มากลางป่า
無我全開。
เพื่อเพิ่มเดฟเทอร์เรนยี่สิบให้เซนริโกะ
遅い。全力でいけ。
แล้วก็พุ่งเข้าไปจากการตัวนี้ค่ะ
行くぞ。
นี่ เราต้องระวังระยะตีสเปียร์โทของเจ้านี่ก่อน โอเค
行くぞ。
ซึ่งระยะที่ดีสุดคือตรงนี้ค่ะ
そこだ。
他に選択肢はない。
Ranger Heart
俺に力を貸して。他に選択肢はない。
ยืนแอดอะดีละ มันแรง อืม ระวัง
私は必ず。
はいよ。
แล้วก็วิ่งเข้าไปตีปกติ
私を導いてください。
อืม ในจังหวะนี้เราแบ็คโฮก่อนค่ะ
私は進む。私自身の道を。はい。
ถ้ากลัวแรงตกแล้วก็แค่ เอ โอ อี ก่อน
行くぞ。
เราก็จัดบทเพลง Air Slash หนึ่งที
他に選択肢はない。
อ่ะ ว่าอย่างนี้
私は必ず抗います。
ประเด็นคือมันจะไปทางนี้เพื่อ
この闇に光を。はい。
วางกับดักตรงนี้แหละ
植物、私に力を。
全力でいけ。
ศัตรูอยู่ข้างหน้าแต่กลับอยากเลือกไปหา
俺を信じれるか。
うん。マナレベルよ。
俺を信じれるか。
คงต้องนี่แหละ โอ้ง่าย ความแรงส่วนหนึ่งก็มาจากทหารไซบอร์กด้วย กะระยะดีๆ เราอาจจะได้วาง เอ โอ อี ที่ระเบิดทั้งตัวเราและระเบิดฝั่งตรงข้ามได้ด้วย อันนี้ค่ะ Stat Report อ่า ตามนี้เลยนะ เอาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือด่าน หนึ่งขีดสาม Bifrost ซึ่งเราจะสู้กับบอสที่มีชื่อว่าไฮดัมพระเจ้าองค์ที่สามของเรานะคะ เท่าที่ดูแล้ว skill มันก็จะยาวเหยียดพอสมควรก็คือจะมี skill buff support ที่จะเสริมพลังป้องกันให้ตัวเอง เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีเนี่ยด้วยค่ะ มี เอ โอ อี ซึ่งถ้าขืนละขืนปล่อย Light of Source Stack ครบ สาม ครั้งก็จะทำให้เป้าหมายที่โดนพลังโจมตีต่ำลงอย่างหวบหาบมาก ต้องระวังข้อนี้ ส่วน command นี้ก็จะ summon อาชา Reinforcement ทุกๆ สาม turn นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's get started อ่า นี่คือทีมสุดท้ายที่เราจะเล่นกัน นี่มีเอลมาเวทแฮม เวทแฮมเอามาปิด passive ไอ้พวกอาชานั่นแหละฮะ มี Emperor Winner หัวหน้า flag buff โพธาคนที่สอง ริวต้องพกอันนี้ Def Break จำเป็นได้ใช้เยอะแน่นอน แล้วก็มีเรเชลที่จะใช้แค่ท่ายิงซิงเกิลอย่างเดียว ซึ่งถ้ามี mage เยอะๆ แนะนำว่าให้ใช้ mage เลยค่ะ ต่อทางตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็ไม่ต้องไปกลัวมัน มันก็เซตเดิมของมันเลย formation ตามนี้ แล้วก็ let's get started
邪魔者は一掃する。
ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราจะทำการ
新世界の釣り子だ。邪魔者は一掃する。
แล้วก็ air slash
人を殺める武器は捨て。
止まるな。
โอเค เราไล่ flag buff ของโพธาชุดใหม่ Arc Oath นะฮะ ซึ่งจะช่วยตีปกติแล้ว damage ขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ามี Emperor Low Winner อยู่ใน สาม ช่องของผู้รับแล้วก็ damage แถมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์
殺める武器は捨てなさい。
ถ้าเป็นกรณี เอ โอ อี ก็คือได้ damage ไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์
女神様の名において。
โอเค
よし、行くぞ。
ก่อนอื่นเลย เราต้องนี้เท่านั้นนะคะ
準備はできてるわ。
และขั้นตอนนี้เราต้องจัดการนี้ค่ะ
行くぞ。
อืม
止まるな。行くぞ。勝利は目前だ。
อย่างนี้เลยแล้วกัน
行くぞ。
จังหวะนี้
人を殺める武器は捨てなさい。
อืม
よし、行くぞ。
หนึ่งทีเราต้อง ถ้าไฮดัมเดินตรงนี้ก็ ก็จะโดน
覚悟はいいな。
準備はできてるわ。
เอางี้
邪魔者は一掃する。
人を殺める武器は捨てなさい。準備はできてるわ。
เราต้องแบบนี้ค่ะ
安心して私に背中を預けて。
勝利は目前だ。
人を殺める武器は捨てなさい。
แล้วก็ใช้นี่เลย
女神様の名において。
覚悟はいいな。
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราต้องการวาร์ปนะ แต่วาร์ปไม่ได้อ่ะ
よし、行くぞ。
ต้องหนีเท่านั้นเหรอ แล้วมัน โอ้โห มันแข็งจัด
邪魔者は一掃する。
覚悟はいいな。
人を殺める武器は捨てなさい。女神様の名において。
โอเค
行くぞ。
みんなの足手まといにはならないわ。
เราต้องนี้เท่านั้น
邪魔者は一掃する。
よし、行くぞ。
邪魔者は一掃する。
แล้วก็แอสไลด์ไป จังหวะนี้น่าจะได้อีกประมาณสามฮิป
止まるな。
ลาก่อนคุณเทียน
行くぞ。勝利は目前だ。
มา
しろ。
โหเคชิโร่
行くぞ。
เราต้องจัดการ
安心して私に背中を預けて。炎に輝きを、私の刃となれ。
よし、行くぞ。
แล้วก็เดี๋ยวช็อตสุดท้ายแล้วค่ะ
準備はできてるわ。
ไปเลย เรเชล
ほら。
เฮมด้านมันมีจุดอ่อนแค่นี้คือ มันอ่อนเวท เราต้องเอาเวทจัดการ แล้วข้อดีคือเฮมด้านมันไม่ส่วนสองช่องด้วยไง เราถึงใช้วิธีนี้ได้ แซรีพอร์ตค่ะ นี่ เราบอกเลยว่าการพกพี่ริวสายเดฟเบรกได้ใช้จริงๆนะคะ ลุ้นเอาว่าจะติดไหม แต่ไอติดแน่ๆคือฟิกแดมเทคเก้นติดแน่นอนเพราะมี สาม ซี เราถึงต้องใช้เขาเนี่ย นี่คือผลลัพธ์ที่เอสเล่นได้นะคะตอนนี้เราก็ผ่าน stage แรกกันแล้ว แล้วก็ได้นี่พี่ฮาร์ดอมมาแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน stage ที่สอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
砕け散る限界を超えて抑えきれない魂燃やせ。傷にまみれた愛を隠し、終わりを見たくなければ強くあれ。